ห้านะครับนั่นแหละนะครับถูกสี่คนแล้วนะ เห็นไหมล่ะมันมันมันเป็นอะไรอ่ะนะครับไม้จิ้มฟันก็ยังศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับถ้าคนไปไหว้เยอะๆนะ นะครับเออถ้าคนไปไหว้เยอะๆพญานาคกับไอซอนนะครับตัวหมายมีอยู่จริงครับลุงมงคลไม่มีจริงสักตัว นะครับเออนะครับไม่มีจริงสักตัว นะครับพญานาคก็เป็นก็คือไปลอกเลียนแบบเห็นว่าตรงนั้นเขาได้รับความเจริญนะครับเออนะครับอันนั้นมันของจริงอ่ะ นะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยครับมันเขาสร้างขึ้นมานะครับด้วยจิตบริสุทธิ์อ่ะนะครับด้วยจิตบริสุทธิ์นะครับแต่ที่นะครับที่จำเลยมันสร้างเนี่ยนะครับมันไม่ได้สร้างด้วยมามันไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยจิตบริสุทธิ์ นะครับ นะครับของทุกอย่างมันต้องสร้างขึ้นมาด้วยจิตบริสุทธิ์ นะครับเออด้วยจิตบริสุทธิ์แต่อันนี้มันสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเสริมสร้างรายได้ นะครับเสริมสร้างรายได้ นะครับเออ นะครับเมื่อก่อนนะครับมีพญานาคที่นะครับอะไรอ่ะนะครับคำชะโนดอ่ะใครจะไปคิดว่าจะมีคนมาขอหวยขอเลขนะครับเห็นไหมเขาอาจจะสร้างเป็นสัญลักษณ์ นะครับนะเป็นสัญลักษณ์แค่นั้นนะครับนะ นะครับเข้าใจหรือยังว่าลุงมงคลมันสร้างเพื่อหาผลประโยชน์นั่นแหละก็หาผลประโยชน์ไงนะครับเออ นั่นนะครับพวกนี้มันหาผลประโยชน์มันไม่ได้จ้างด้วยขึ้นจิตบริสุทธิ์นะครับลุงลุงอ่ะอาตาชมอ่ะก็ลุงคิดยังไง แล้วก็ตาชมลุงคิดยังไงนะครับคิดยังไงมันก็เป็นคอนเทนต์นะครับครั้งนี้นะครับไปด่ายายไม่ได้แล้วนะยายด่าจริงๆนะครับนะมันด่ายายไม่ได้นะเพิ่งไปด่าลูกนะครับไปว่าให้ลูกนะครับเออไปว่าให้ลูกก็มีคนให้สงสัยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเออก็หลายๆคนก็ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์กันบอกว่านะครับเหมือนกับจะไปทำลายความเชื่อถือความเชื่อมั่นนะครับในคำพูดของพยานต่างๆนะครับเห็นไหมนะ นะครับในพยานต่างๆนะครับแต่ในความรู้สึกของลุงมงคลบอกว่าใครจะพูดยังไงนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะไปทำลายความเชื่อถือความเชื่อมั่นในคำพูดของพยานหรอกครับเพราะอะไรนะครับเออเพราะว่ามันมีนะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเออที่ตรวจสอบด้วยเครื่องซินโคตรอนนะครับนะครับลำแสงซินโคตรอนนะครับเขาเรียกว่าลำแสงซินโคตรอนยิงด้วยแสงซินโคตรอนนะครับเออนะครับแสงซินโคตรอนนะครับนี่แหละนะครับพวกนี้นะครับเหมือนนะครับเอ่อเหมือนในคดีนี่นะครับเอ่อในคดีนี่ที่ที่อะไรอ่ะที่เอ่อที่หมู่บ้านจำเลยนี่นะนะครับที่หมู่บ้านจำเลยเนี่ยนะครับเขาไปเจอเส้นผมนะครับพิสูจน์หลักฐานพอถอพิสูจน์ไปเจอเส้นผมในรถที่ถูกตัดขาดออกมานะครับเออเขาก็เก็บไปนะครับแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันเส้นผมอะไรตอนนั้นเขาไม่รู้นะครับคำว่าพิสูจน์หลักฐานนี่เป็นหน่วยงานไหนของตำรวจเป็นตำรวจเหมือนกันนะครับเออเขานะครับเป็นยศตำรวจนะครับแต่เขาเป็นองค์กรอิสระ เห็นไหมล่ะนะครับเขาเป็นองค์กรอิสระเหมือน ดี เอส ไอ อ่ะนะครับเหมือน ดี เอส ไอ นะครับเอ่อ ดี เอส ไอ ก็เป็นองค์กรหนึ่งนะครับเนี่ยนะเห็นไหมเขาสามารถตัดสินได้นะครับเหมือนศาลชั้นหนึ่งอ่ะ นะครับเขาสามารถตัดสินได้เลย ดี เอส ไอ นะครับนั่นแหละเขาสามารถตัดสินได้เลยนะครับคนไหนผิดคนไหนถูกก็คือเขาเป็นศาลอยู่ในตัวนั่นแหละ นะครับเหมือนกับพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็มียศตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเออแล้วก็นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจในตำแหน่งนี้นะครับพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาเรียกว่าเป็นตำรวจที่หัวกะทิ นะครับหัวกะทิระดับเกรด A ระดับพรีเมียมนะครับเกรด A นะครับเออเขาเรียกว่าระดับเกรด A นะครับ นะครับนี่นะนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับเกรด A ตำรวจวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์นะครับเขาเป็นองค์กรอิสระนะครับนะครับเขาไม่ขึ้นอยู่กับใครเขาไม่สนใจใครนะครับเออโดยปกติธรรมดาเขาจะใส่สูทผูกไทใส่สูทนะครับนะเขาจะใส่สูทผูกไท นะครับจะนะครับประเภทพวกนี้นะ เขาก็แต่ยศตำแหน่งเขาเป็นตำรวจเฉยๆนะครับเออเขาก็คือนักวิทยาศาสตร์ดีๆนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เข้าข้างใครออกใครไม่เข้าใครไม่ออกใครเขาไม่สนใจใครนะครับเออนะครับไม่สนใจใครเขาเป็นองค์กรอิสระนะครับเขาเป็นองค์กรอิสระเหมือน ดี เอส ไอ ก็เป็นองค์กรอิสระนะครับเออนะครับจะไม่มีใครไปสั่งเขาได้ นะครับนั่นแหละเขาจะไม่มีใครไปสั่งเขาได้นะครับ นะจะไม่มีใครไปสั่งเขาได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับใน